สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ พี่ๆนะช่วงเป็นช่วงบ่ายๆเย็นๆเลยนะคะ ก็อย่างที่น้องบอกนะคะ ว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายนะ จะมีพระนะคะมาจัดโปรนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ พี่นะก็ใครชอบรายการไหนนะ ก็ดูไว้โดยรวมก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหนูจะซูมให้ดูเป็นทีละรายการนะ ขึ้นไลฟ์ทีละรายการนะคะ ก่อนอื่นเรามาชมช่องทางการติดต่อกันก่อนนะคะ ก็จะเป็นเบอร์โทรแล้วก็ ID ไลน์ 0954678770 นะคะสำหรับช่องยุ้ยพระบ้านนะคะ แล้วก็พระบ้านทั่วทิพย์เพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะคะ พระนะใครปิดนะคะ หนูจะส่งไปแล้วทุกรายการใครยังไม่ได้รับเลข พัสดุนะคะ หรือใครยังไม่ได้รับของนะ ก็ทักหรือโทรเข้ามาทักท้วงกันได้นะคะ พี่ๆนะ เรามาเริ่มกันที่รายการแรกนะคะ เป็นเหรียญนะคะ เนื้อเงินหลวงพ่อเดิมนะคะ ลงยานะคะ นี่นะคะ หน้าพระสวยๆคมๆแบบนี้เลยนะคะ อย่างที่บอกนะคะ วันนี้เดี๋ยว ใครถูกใจรายการไหนนะคะ จัดโปรให้ได้นะคะ หนูจัดให้นะคะพี่นะ ก็เป็นราคาที่ หนูไปต่อได้นะคะ ลูกค้ารับได้นะ ก็ปิดนะบรรจบกันก็ปิด อันนี้มีรอยขอบตัดด้วยนะคะ ห่วงในตัวนะคะ จะมีคราบปิ้น แล้วด้านหลังนะคะ เราจะเห็นรอยจานนะคะ ชัดเจนมากนะ มองได้ด้วยตาเปล่านะคะ สวยงามนะคะ รู้สึกว่าเสียงอะไรก็จะโอเคขึ้นนิดนึงนะคะ ได้นอนพักนะ ได้นอนพัก เมื่อเช้านี้บอกตรงนะคะ อื่นๆจริงนะอื่น รายการถัดมานะคะ มี2เหรียญนะคะ เป็นเนื้อเงินแท้นะคะ พี่นะสำหรับใครที่โทรมานะคะ มันมีนะคะ พี่นะราคา1,000 2,000หนูมีนะ แต่ว่าอันนี้เนื่องจากว่าเป็นเนื้อเงินนะคะ เหรียญเจ้าสัวนะ โดยปกติก็ขายกัน 2-3 พัน 4,000 อยู่แล้วนะคะ อันนี้เนื้อเงินนะ พี่ต้องโปรดเข้าใจนะ เฉพาะเนื้อก็มาแพงแล้วนะคะ แพงตั้งแต่เนื้อพระนะคะ พี่นะต้องแจ้งก่อนนะ นี่มีรอยจานนี่ รายการนี้เป็นองค์ที่1นะคะ เราจะเห็นรอยจานนะ สวยงามนะคะ ชัดเจนนะ นี่มีอยู่ทั่วองค์นะ รายการนี้เป็นที่องค์ที่1นะคะ ใครจะปิด2องค์นะคะ เดี๋ยวหนูลดให้นะ ถ้าใครรับ2องค์นะคะ องค์ที่1นะคะ หน้าพระคมๆลึกๆแบบนี้เลยนะคะ ถัดมาเป็นรายการที่2นะคะ โหสวย บอกเลยว่าสวยไม่แพ้กันนะ ยิ่งองค์นี้นะคะ คราบความเก่านะคะ แล้วพิมพ์ลึกด้วยนะคะ พี่นะนี่น้องให้ดูด้านข้างนะต้องชี้แจงตรงนี้นิดนึงนะคะ พี่นะพระเนี่ย หนูจะพยายามให้ดูทุกมุมนะคะ แล้วหนูจะไปอย่างช้าๆนะ เพราะว่าบางท่านนะ อาจจะบอกว่าแบบ ดูในไลฟ์แล้วมองไม่เห็นอะไรประมาณนี้นะ หนูพยายามไปช้าๆนะคะ พี่นะให้พี่เนี่ยได้ดูได้ชัดทุกมุมนะคะ เราก็ไม่มีปกปิดอะนะ อย่างที่บอกก็ไม่ได้มี หมกเม็ดนะคะพี่นะเราก็ให้พี่เห็นทุกมุมนะตรงนี้นะ เดี๋ยวบางท่านรับพระไปอาจจะบอกว่า รายการนี้มันไม่ชัดมันเบลอตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็อย่างที่น้องบอกนะคะว่าหนูพยายามให้ดูทุกมุมนะคะนี่ตรงนี้ก็รอยจานนะหนูจะไปช้าๆนะคะ นี่แล้วนี่มีตรงห่วงนะคะมีคราบความเก่านะคะเราจะเห็นได้ด้วยตาเปล่าอย่างชัดเจนนะ รายการถัดมานะคะเป็นพระปิดตานะคะปิดตาหลวงปู่จีนนะคะแข้งหมอนะรายการนี้มีปิดทองด้วยนะคะนี่พระสวยๆแบบนี้เลยนะคะดูเข่านะโอ้ ผิวนี่มันนะคะพี่ เดี๋ยวประมาณวันเสาร์นะคะพี่นะเดี๋ยวพระหน้าใหม่เข้านะคะ ตอนนี้หนูก็มีพระเรื่อยๆนะตอนนี้ก็ประมาณนี้นะคะก็จัดโปรนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันศุกร์นะคะก็จะมีพระจัดโปรไปเรื่อยๆนะคะรายการถัดมานะคะเป็นหลวงปู่ไข่นะคะรายการนี้ไม่ใช่พระเลี่ยมทองนะเป็นทองไมคอนนะคะพี่นะต้องแจ้งก่อนหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ ก็ราคาเบาๆนะคะพี่นะ ไม่ลอกไม่ดำนะไมคอนนะคะพี่นะก็เหมือนทองแท้นะ จริงๆด้วยสภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้นะทอง 50,000 กว่าบาทนะ เราจะซื้อทองแท้บางท่านอาจจะไม่ไหวนะคะก็ราคาประมาณนี้ก็โอเคแล้วแล้วมีรอยจานด้วยนะคะนี่มีรอยจาน แขวนเนี่ยสวยงามไม่แพ้ทองแท้นะคะพี่นะหนูบอกก่อนนะไม่ลอกไม่ดำเนี่ยยกซุ้มด้วยห่วงหนาๆแบบนี้เลยนะคะ นี่หน้าพระคมๆลึกๆแบบนี้นะคะ รายการถัดมานะคะเป็นเหรียญนะคะเสด็จพ่อร5นะคะรายการนี้เป็นเนื้ออัปปาก้านะคะนี่เสด็จพ่อร5เนื้อเงินแท้ก็มีนะคะพี่นะเหรียญแบบนี้นะอันนี้เสด็จกลับจากประพาสยุโรปนะ เนื้อเงินแท้นี่เราขายไปหมดแล้วนะคะด้านข้างนี่มีโค้ดอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ก็มีรอยขอบตัดนะคะเห็นได้อย่างชัดเจนนะสวยนะคะสำหรับเนื้ออัปปาก้านี่หนูไม่เคยเจอนะส่วนใหญ่หนูเจอเนื้อเงินนะ เนื้อเงินนี่ไม่พอขายนะคะพี่นะบอกตรง นี่พระสวยๆ รายการถัดมานะคะอินโดจีนนะคะ ชินราชอินโดจีนพระเก่าๆแบบนี้นะคะห่วงหนาๆนี่ปึกเลยนะพี่นักเลี่ยมกระเช้านะคะอย่างนี้เขาเรียกว่าเลี่ยมเป็นกระเช้านะคะกระเช้าเงินนะแล้วดูหน้าพระนะคะเก่าสวยงามมากนะคะแท้ดูง่ายนะคะสำหรับรายการนี้นะ
ใครเขาให้ขึ้นมาวะ
เดี๋ยวสักครู่นะคะ มีพระของเขาอยู่เต็งหนึ่งดูตัวอย่าง เอาบอกเอาไปด้วยกล่อง
ยังเรียกกลับมา
ขอประทานอภัยนะคะ เขายังไม่ได้โทรนะ ขอประทานอภัยนะ เนื่องจากว่าคุณเพชรถามนะ มีไปรษณีย์เหมือนมารับของที่บ้านนะคะ ปกติเขาจะมา4 โมงเย็นนะ นี่น้องขึ้นไลฟ์ตอนประมาณบ่าย 3กว่านะคะ ไม่ทราบว่าเขาเอาของมาส่งนะคะ หรือว่าเขามารับของนะ คุณเพชรก็นั่งละแพ็คพระนะคะ ลูกน้องของเขาแพ็ค แต่ของหนูหนูแพ็คเองนะคะ หนูแพ็คเอง หนูอยากทำทุกอย่างด้วยตัวเองนะคะ พี่นะ บางท่านก็จะแบบว่า นี่นะ พระสวยๆคมๆแบบนี้เลยนะคะ ขอประทานอภัยนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรียลไทม์จริงๆนะพี่นะต้องพูดนะ เพราะว่ามีพระที่หนูจะต้องส่งให้ลูกค้านะ เดี๋ยวไปรษณีย์เอาของไปแล้วเดี๋ยวลูกค้าหนูไม่ได้ของนะ ไม่ได้นะ สั่งปุ๊บเนี่ยหนูแพ็คให้พี่เขาเลยนะ หนูอยากให้แบบ รวดเร็วนะคะ ถ้าเราอยู่บ้านไม่ติดธุระอะไรไม่ได้ไปต่างจังหวัดนะ หนูจะพยายามส่งให้ลูกค้าทุกวันนะ กล่อง2กล่อง3กล่องแล้วแต่นะคะ ก็ส่งหมดนะ เพราะว่าเราถือว่าเหมือนเรานั่นแหละ หนูคิดว่าเป็นตัวเองอะ หนูเวลาหนูซื้อของอะ ถ้าหนูซื้อเสื้อผ้าหรืออะไรก็ช่างนะ หนูโอนเงินไปแล้ว หรือว่ายังไม่โอนก็ช่าง ปลายทางหนูก็อยากได้รับของไวๆ หนูก็เอาบรรทัดฐานตรงนี้นะคะ ก็เอาตัวเองนะ ก็ใจเขาใจเราประมาณนี้เลย หลวงพ่อโสธรนะคะพี่นะ อันนี้ รายการนี้ราคาหลักพันนะคะ ราคาหลักพันเบาๆนะคะ รายการถัดมานะคะ อันนี้นะ เป็นหนังนะคะ เนี่ย เป็นหนัง แล้วตรงเนี้ยจุฬาลงกรณ์ตรงเนี้ยเป็นเงินแท้นะคะพี่นะ เดี๋ยวจะถามว่าทำไมราคานี้เป็นหลักหลายพันนะคะ ก็ต้องแจ้งก่อนว่าตรงนี้นะคะ ตัวองค์เนี่ยเหรียญเนี่ยนะคะ เป็นเหรียญบาทนะคะ เป็นเนื้อเงินแท้นะคะ นี่ตรงนี้เป็นเงินแท้นะคะ ต้องแจ้งตรงนี้นะคะพี่นะ รศ127นะคะ แล้วเป็นของเก่าด้วยนะคะ ซองก็เป็นซองหนังแท้นะคะ แล้วก็ตรงซองเนี่ยจะมีเงิน ซึ่งราคานะ หนูก็ต้องเรียนตามตรงนะ หนูซื้อมาแพงนะ หนูก็ต้องขายแพงนะคะพี่นะ จะบอกว่า 700-800เนี่ย หนูขายไม่ได้นะคะ ขายไม่ได้ เพราะว่าหนูซื้อมาก็เกินแล้วนะคะพี่นะ นี่ ตรงนี้เป็นเงินนะคะ เนี่ยเงินทั้งหมดเลยนี่ เงิน ตรงนี้ก็เป็นเงินนะคะ เงิน เงินนี่ แล้วตรงนี้ซองเขาเรียกอะไร หนูใช้คำพูดว่าซองหรืออะไรไม่แน่ใจนะเป็นหนังแท้นะคะส่วนตรงเนี้ย แผ่นเงินทั้งหมดนะคะเงินแท้ทั้งหมดนะเราก็ต้องแจ้งก่อนนะคะพี่ตรงนี้ก็เป็นเงินนะคะต้องแจ้งนะว่าทำไมราคามันถึงสูงก็เพราะว่าต้นทุนนะคะเขามาสูงนะก็ต้องแจ้งตรงนี้นะ หนูก็อยากขายทุกองค์นั่นแหละถ้าหนูขายได้นะหนูลดให้ได้หนูลดให้ทุกคนนะลูกค้าหนูลูกค้าประจำนะก็ต้องทราบดีอยู่แล้วว่าหนูไม่ได้ใจร้ายนะ อะไรที่หนูพอขายได้หนูขายให้นะคะแล้วก็ หนูอยากได้ลูกค้าทั้งใหม่และเก่าเป็นลูกค้าประจำกันนะคะซื้อขายกันประจำนะอันนี้หลวงพ่อกวยนะคะหลวงพ่อกวยอัปปาก้านะคะ หลังหนุมานนะจ๊ะนี่ด้านหน้านะคะเป็นคราบเจาะนะมีรอยปิ้นนะคะหนูเนี่ยพระใหม่บางทีก็ไม่ได้เล่นนะพี่นะก็เจอนะเจอแต่ไม่ได้เอามากันนะคะต้องแจ้งนะ แต่บางท่านก็คือ มีเหมารวมมานะคะก็มีพระข้างนอกอย่างที่บอกนอกห้องไม่ได้ไลฟ์เยอะนะนี่หลวงพ่อไข่ห่วงเชื่อมนะคะหน้าพระผ่านการใช้งานพระสึกหรอแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวหนูจัดโปรให้นะคะต่อกันมานะคะพี่นะถ้าลดให้ได้ลดนะคะ นี่แล้วรายการนี้นะคะเป็นรอยจานนะคะ เส้นเสี้ยนนะคะนี่วิ่งเต็มองค์เลยนะคะ รายการถัดมานะคะเป็นสิงห์นะคะหลวงพ่อเดิมนะคะ สิงห์สามขวัญงาแกะนะคะรายการนี้เอา 1,500 นะคะพี่นะเลี่ยมกรอบพลาสติกเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนใหญ่เราจะเป็นสิงห์เป็นตัวนะแต่ว่าแกะพุทธศิลป์อย่างนี้นะเอาจริง อยู่ในกรอบนะคะกรอบเป็นสามเหลี่ยมหรือสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด จะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะแบบนี้นะเป็นพุทธศิลป์อีกหนึ่งรายการที่ยากนะคะแกะยากนะเหมือนสิ่งที่อยู่ข้างในวงกลมนะหนูเคยเจอพระเลี่ยมทองนะสวยมากอันนั้นปิดไปแล้วนะคะ เนี่ยถ้าสิงอย่างเดียวก็ว่ายากแล้วนะคะพี่นะต้องดูด้วยนะคะว่าแกะยากนะคะคนแกะเขาแกะยากนะงานเนี่ยไม่ได้ง่ายนะคะพี่นะเป็นงาชิ้นเดียวนะคะแล้วก็แกะแบบนี้นะคะแกะแบบนี้ไม่ได้เอาสิงมาแปะนะหมายถึงว่า แกะแล้วเอามาแปะทากาวอะไรหรือ ใช้อะไรก็ช่างนะที่ทำให้ยึดติดนะไม่ใช่นะ งานหนึ่งชิ้นแกะแบบนี้ไม่ง่ายนะคะพี่นะใช้สิวนะโหงานมือนะถึงบอกว่าพุทธศิลป์นะโหแล้วหลวงพ่อท่านก็ปลูกเสกนะคะสิงห์หลวงพ่อเดิมแม่ชีบุญเรือนพุทโธน้อยนะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบนะคะรายการนี้ไม่ใช่เงินนะคะไม่ใช่เงินนะหนูต้องบอกก่อนนะ ราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะคะพี่นะราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะ รายการถัดมาหลวงพ่อกันนะคะเนื้อกะไหล่ทองนะคะ นี่หน้าพระคมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะเหรียญนะช่วงนี้นะคะมีบริการนะเก็บปลายทางนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนโอนส่งฟรี EMS ไปรษณีย์ไทยอยู่แล้วนะคะนี่เหรียญหลวงพ่อกันนะคะด้านหลังเป็นขอเบ็ดนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะ รายการถัดมานะจ๊ะเป็นพระนะคะหลวงปู่เอี่ยมนะคะหลวงปู่เอี่ยมนะหน้าพระสวยๆพิมพ์ลึกๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับพี่ท่านไหนนะคะอยากเห็นแบบชัดเจนนะ นี่นะคะพี่นะ ไม่ต้องเลี่ยมกรอบนะคะเอาเพียวๆแล้วพี่ไปเลี่ยมเองนะพี่ไปเลี่ยมเอง บางครั้งนะคะพระมาแบบเลี่ยมนะหนูก็สุดวิสัยนะบางท่านลูกค้าจะให้หนูแกะกรอบขายนะหนูก็ไม่ได้แกะนะหรือบางท่านเอาแต่พระไม่เอากรอบหนูเหมามาแบบไหนหนูก็ขายแบบนั้นนะคะแล้วถ้าสมมติว่าหนูขายไม่ได้หนูก็เหมาออกแบบนั้นเลย ก็คือได้มาแบบไหนเราขายแบบนั้นนะหนูไม่ได้แกะนะคะต้องชี้แจงตรงนี้นะคะ นี่นะพระคมๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะถัดมานะคะเป็นหลวงพ่อแก้วนะคะวัดเครือวานหลังแบบนะคะ บอกเลยว่าสวยไม่ธรรมดานะ รายการถัดมานะจ๊ะเป็นพระหลวงพ่อโตนะคะวัดพนัญเชิงจังหวัดอยุธยานะคะ รวบรวมนะคะที่หนูมีนะหนูรวบรวมมาหมดแล้วนะคะสำหรับหลวงปู่ทวดนะคะเอาเป็นว่ารายการนี้เป็นแข้งขีดนะคะอาปาเช่องค์ที่1นะคะ เป็นเนื้อนวะทั้งหมดนะคะอาปาเช่องค์ที่1นะ อันนี้อาจจะเป็น นี่หน้าพระคมๆลึกๆแบบนี้เลยนะคะ แข้งขีดนะคะ เดี๋ยวหนูแจ้งราคาตรงนี้ก็ได้นะคะแข้งขีดนะ 2,500 นะคะ 2,500 นะ ก็ 2,000 ไม่ได้นะคะแจ้งนะก็ได้ลดได้ 2,200 2,300 นะคะถัดมานะคะเป็นองค์ที่2นะคะสำหรับแข้งขีดนะคะพี่นะนี่หนูแจ้งราคาจัดโปรให้เลยนะ เปิด 2,500 นะคะลดได้ก็ 2,200 เต็มที่นะคะ 2,300 2,200 นะถ้าใครไปทางหนูขอ 2,300 นะถ้าพูดตรงๆนะไปรษณีย์เก็บหนูเพิ่มนะคะเก็บหนูเพิ่ม ถ้าใครโอนหนูคิด 2,200 นะคะพี่นะปลายทาง 2,300 นะคะขอนะคะใช้คำว่าขอนะ เพราะว่าพระเนี่ยหนูบวกบางมากนะคะรายการนี้นะอาปาเช่องค์ที่2นะคะแข้งขีดนะ อันนี้รายการนี้ ทั้งหมดนะคะต้องแจ้งว่าเป็นปี05เนี่ยเป็นเนื้อนวะทั้งหมดองค์ที่1นะคะ รายการนี้หนูเปิด 3,000 นะคะลดได้ก็อยู่ในเรทราวถ้าโอน 2,500 นะคะปลายทางหนูขอ 2,700 นะคะ ปลายทางขอ 2,600 2,700 นะคะแจ้งตรงนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นราคาที่จัดโปรนะแล้วก็ไม่ลดแล้วนะคะอย่างที่น้องบอกนะคะ นี่องค์ที่1นะคะอันนี้เป็นเนื้อนวะนะคะ เนื่องจากว่าเป็นบางช่วงนะที่หนูจะจัดโปรนะคะปกติหนูขายองค์ 3,000 นะพี่นะแจ้งเลยนะคะนี่ อันนี้องค์ที่1นะคะถัดมาปี05องค์ที่2นะคะสวยทุกองค์นะคะพี่นะมีคราบความเก่านะคะสวยๆพิมพ์ลึกๆแบบนี้เลยด้านข้างนะคะก็จะมีคราบสนิมเขียวนะคะนี่คีตกันอยู่ทั่วองค์พระเลยนะคะเอาจริงๆช่องหนูนะมีแต่พระสวยๆนะแล้วหนูอ่ะ ก็ไม่ค่อยรู้ราคาพระนะหนูก็ขายไม่แพงเอาเป็นว่าหนูพอใจที่จะขายเท่านี้หนูก็โอเคแล้ว ลูกค้าอยู่ได้หนูอยู่ได้นะหนูโอเคแล้วนะบอกตรงหนูเป็นราคาต้นน้ำนะคะเซียนใหญ่นะเขาเจอนะเขาก็ไปต่อนะคะเขาก็ ราคาก็จะปรับขึ้นไปอีกนะแต่ว่าอย่างที่น้องบอกนะคะหนูเป็นราคาต้นน้ำนะ นี่องค์ที่2นะคะลูกค้าท่านไหนซื้อไปเก็บพี่ไม่ต้องเสียใจนะเพราะว่ามีลูกค้าซื้อของหนูนะแล้วก็ไปปล่อยได้อีกราคานะคะได้อีกนะมีลูกค้าหลายท่านเหมือนกันนะ ที่ซื้อไปขายนะไปปล่อยไปเช่าบูชาต่อนี่รายการองค์ที่3นะคะ อย่างที่บอกนะใครโอน 2,500 นะคะ ปลายทางขอ 2,600 2,700 แล้วแต่พี่จะให้นะ 2,700 ก็ได้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่3นะคะสำหรับรายการปี05นะคะ เตารีดปี05นะ เราจะพยายามให้ดูทุกๆมุมนะคะพี่นะเวลาพี่เห็นพระนะ พี่จะได้แบบโอเค อย่างน้อยๆก็เห็นหน้าพระแล้วนะคะในไลฟ์นะถัดมานะคะเป็นองค์คตนะคะหลวงพ่อปานนะคะนี่เป็นไม้แกะองค์คตนะคะ โอ้โหอันนี้บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่ง พุทธศิลป์นะคะที่แกะยากมากนะคะแล้วก็พุทธคุณท่านดีนะคะนี่ โอ้โหงานมือนะคะพี่นะนี่ ถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นรุ่นใหม่เขาก็จะพูดเป็นงาน handmade นะคะพี่นะ handmade โอ้โหสวยนะคะ พระสวยๆทั้งนั้นนะช่วงนี้นะแต่ลูกค้าบางท่านก็บอกว่าพระสวยเยอะนะคะอยากได้นะแต่เนื่องจากว่าอาจจะหมดตังค์สงกรานต์กันเยอะแล้วนะก็ไม่เป็นไรนะคะหนูไลฟ์รอนะใช้คำนี้แล้วกันหนูจะหาพระสวยๆมาไลฟ์รอพี่นะก็แล้วแต่จังหวะอันนี้หลวงพ่อพรหมนะคะเนื้อเงินแท้นะคะหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ อย่างที่น้องยุ้ยบอกนะคะก็อยู่ที่ช่วงจังหวะนะบางทีพระนะอาจจะเลือกเจ้าของนะตอนนี้เราพร้อมนะแต่พระอาจจะไม่อยู่ แต่บางทีนะคะ พระไม่อยู่แต่เงินเรามีแล้วนะในกระเป๋านะก็ปิดไปแล้วนะคะ บางทีอาจจะอย่างที่บอก พระยังอยู่แต่เงินไม่มีนะอันนี้ก็แล้วแต่นะคะพี่นะมันเป็นจังหวะนะหนูก็เองก็เหมือนกันนะพี่นะ แล้วแต่จังหวะจะขายเจอลูกค้าแบบไหนนะคะนี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะพิมพ์ลึกๆนะ หลวงพ่อพรหมเนื้อเงินนะคะ ทุกอย่างอยู่ที่ อุปสงค์และอุปทานตรงกันนะคะนี่ธงชาติหลวงพ่อเดิมนะคะ ด้านข้างนะคะเป็นลายฉลุนะคะอันนี้เป็นสี่เหลี่ยมนะ รายการแรกเป็น วงรีนะคะรูปไข่วงรีนะคะ ด้านหลังมีรอยจานด้วยนะคะสำหรับรายการนี้นะคะ รายการถัดมานะคะเป็นเหรียญนะคะพระอาจารย์ฝั้นอาจโลนะคะเนื้ออัปปาก้านะเลี่ยมกรอบมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะเลี่ยมกรอบพลาสติกกันเหงื่อกันน้ำนะคะนี่ตัวหนังสือเป็นแท่งโคมนะคะชัดลึกนะคะพิมพ์พระหลวงพ่อท่านก็สวยงามนะคะตาจมูกปากนะลายผมชัดเจนมากนะคะ นี่นะ ก็ลูกค้าไลน์มานะหนูไม่ทราบว่า จะปิดพระหรือยังไงนะด้านข้างนะคะเราก็จะเห็นรอยขอบตัดนะคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตสักครู่นะคะพี่ๆนะ ไม่เกินนะคะ1 นาทีนะหนูขออนุญาตตอบไลน์นะคะ ลูกค้าน่าจะถามพระนะคะอันนี้นะคะด้านหลังนะคะน่าจะเป็นรอยจานนะคะนี่รอยจานทั่วองค์นะคะ หนูก็จะตอบว่าสักครู่นะคะขึ้นไลฟ์อยู่นะคะก็ต้อง ขอปีกตัวนิดเดียวนะคะเพราะว่าเราเหลือรายการแถวสุดท้ายอีกแค่4องค์นะคะพี่นะ อีกแค่4องค์นะคะแป๊บเดียวนะคะหนูขอ สักครู่นะคะกำลังขึ้นไลฟ์พระค่ะเดี๋ยวมาตอบนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระนะคะหลวงปู่เอี่ยมนะคะหลวงปู่เอี่ยม เนื้อเงินลงยานะคะ ปกตินะ พระเนื้อเงินลงยาเนี่ยเรา ไม่ค่อยเจอนะพี่ถ้าให้หนูพูดตรงๆก็คือ ไม่ค่อยเจอนะแล้วพระเนื้อเงินบางทีนะก็ไม่เจอนะคะ ใครเจอช่วงไหนนะถูกใจนะพี่รีบซื้อนะหนูก็ไม่ได้มาบ่อยๆนะคะนี่รายการนี้เป็นห่วงเชื่อมนะคะแล้วก็ขอบเป็นขอบตั้งนะคะนี่ จุดไข่ปลานะคะชัดเจน หลวงปู่เอี่ยมนะคะเนื้อเงินนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะใครสนใจรายการไหนนะน้องจะลดให้นะ อันนี้เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะคะอยากได้เท่าไหร่ดีคะพี่ <coughs> เอางี้1,400นะคะราคานี้บอกไปแล้วนะคะไม่ลดนะ1,400นะคะนี่เลี่ยมกรอบกันเหงื่อกันน้ำนะคะ พุทธคุณสวยงามนะคะกันเหงื่อกันน้ำเป็นอย่างดีนะคะอย่างที่น้องบอกนะคะรอยจานนะคะเห็นได้ด้วยตาเปล่านะทั่วองค์นะคะพี่นะพระสวยๆนะราคาเบาๆเนี่ยหนูขายราคาทุนเลยอะ 1,400นะน่าจะขายถูกกว่าทุนด้วยนะคะบางรายการเนี่ยหนูจัดโปรนะอย่างที่หนูบอกนะหนูจะจัดโปรไปเลยนะหนูจะแจ้งราคานะวันนี้น้องมาจัดโปรก็คือจัดโปรโอ้โหพี่ดู 1,400 บาทนะคะวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะ หนูให้ในไลฟ์นี้ไลฟ์เดียวนะคะพี่นะ รายการถัดมานะคะเป็นมีดนะคะหลวงพ่อเดิมนะคะอันนี้ฝักและก็แหนนะคะเป็นเงินแท้นะคะฝักและแหนเป็นเงินแท้นะคะพี่นะส่วนด้ามเป็นไม้นะคะตรงนี้เป็นเงินแท้นะคะทั้งหมดเงินแท้เราจะเห็น <coughs> ว่าเป็นเนื้อเงินนะคะเนื้อเงินนะ เรามาดูตัวมีดกันนะคะ เป็นลายเสมานะคะ มีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะลายเสมานะ เราให้ดูตรงใบมีดนะคะใกล้ๆนะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการสุดท้ายนะคะสำหรับ EP นี้นะคะก็จะเป็นนะเหรียญพรมสีหน้านะคะอาจารย์เฮงนะคะ เนื้อเงินแท้นะคะพี่นะพระคมๆลึกๆแบบนี้เลยนะคะเนื้อเงินแท้แล้วก็บอกว่าหนูก็ได้มาเหรียญเดียวด้วยนะคะแล้วก็คิดว่าไม่น่ามีแล้วนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นยันนะคะ ลายตารางนะ ห่วงนะคะ ก็จะเป็นห่วงเชื่อมนะ โอ้โห พิมพ์ลึกๆสวยๆแบบนี้นะคะสำหรับ EP นี้นะต้องแจ้งนะคะ นี่ดูมิติความลึกความคมของพระนะคะพี่นะ ตรงนี้เป็นเงินแท้นะคะ อย่างที่น้องบอกนะคะอาจารย์เฮงนะ พุทธคุณท่านดีอยู่แล้วนะคะ สำหรับท้ายคลิปนะ ใครสนใจนะคะ หนูจะให้ชมช่องทางการติดต่อนะคะ เบอร์โทรแล้วก็ดีไลน์นะ ก็ยุ้ยพระบ้านแล้วก็พระบ้านทั่วทิพย์เพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ย 0954678770 นะคะสำหรับวันนี้นะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทั้ง2ช่องนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะคะ แล้วก็ใครสนใจรายการไหนนะคะ ทักทายเข้ามาพูดคุยสอบถามราคากันได้นะคะพี่ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ